มันบ่ได้ปึ๊บปิ๊บติ
เออมันมันบ่ได้ปึ๊บปั๊บเออ
ของข่อยนั่นสองเดือนพุ่นเด้อยู่บ่ทักเพิ่นเล่น
อืม โอ้
มันน่ะมันน่ะคิด
หากจังได้หากเพิ่นแล่นให้เขาเจ้านี่ไว้อยู่
โอ้ โอ้โอ้อะเท่าเท่าใดเดือนก็อย่ามีแต่ข่อยว่าอยากรู้ราคาหั้นนะเพื่อว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากมาช่วยกันผู้ละห้าละสิบเพื่อเก็บกำรวมกันสินะ
เออ <laughs> ในราคาเฮามาลงมาไว้แบบนี้มันสามล้านห้าเนาะ
โอ้คันเฮาดึงลงมาลงไว้แต่บ่ทันได้เอาเข้าเรือน
แม่น
สามล้านห้า
แม่น
โอ
เขาเฮือนละตามตามดอกมัน
้
บัดนี้เฮาจึงมาคันว่าจะจากเฮ็ดเรือนแล้วมันหยังเฮามาคิดไล่ว่ามันมีสายไฟมีดอกไฟมันหยังเฮา
โอ้แล
ถ้าเป็นเออแล้วเฮาจึงมาคิดไล่ตามราคามันเนาะ
โอ้ถ้าว่าเฮาเฮ็ดเรือนแล้วปึ๊บแหละเอาเอาเข้าเรือนบัดนี้
เออ แม่น
แล้วเพิ่มเพิ่มบ่แล้วแต่ไฟเฮาสิเอาจักดอกกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็ยังอยู่ที่ใหม่อยู่พี่น้องเอ้ยผู้ทางน้องเพิ่นกวาดขี้เหงื่อใบตองบ่อีหล่านะผู้ทางลูกสาวก็หลังจากที่มาคุยกับสร้างรถเพิ่นเรื่องย่อเฮือนย่อซ่านเลยเนาะทางสบุญก็เลยมีทางพ่อใจดีเพิ่นและผู้ที่เพิ่นซื้อเสาที่แหละยังมีเงินอยู่จำนวนหนึงสิมอบให้น้องไว้ซื้อแนวกินแนวอยู่แหละพี่น้องเอ้ยสิไปหาทางน้องเพิ่นซะก่อนผู้พากันโยบน้ำอยู่ในอยู่เนาะก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางพ่อใจดีเพิ่นที่ให้เฮาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าเจ็บอย่าจนเนาะไปเข้าไปหาทางน้องเพิ่นซะก่อนบัดนี้ค่อยคำลงแรงนะพี่น้องเอ้ยมาหาทางน้องเพิ่นอีกซะก่อนอ่าอย่าลืมมาเสียมาเคลียร์ถมเด้อคุมนี่จะไหนงัวน้อยตกแล้วนี่ <laughs> เออเจ้าผู้ลูกสาวคือดุแท้ซ้ำคำมานี่ฮะวะเดี๋ยวผู้อืมผู้เพิ่นจะมาเฝ้าน้ำเลยบัดนี้มันยังคือไกวมันเป็นเจ้าของเฮ็ดหยังอันนี้
ให้มันไหลลง
อืมกวดขี้เหงื่อโอ้ยบ่ได้เอาไฟมาจูดจูดให้มันแปลนใส่คักแหละแซ่บบ่ซีมผมค่ะ
แซ่บ
ฮะจางหรือเค็ม
มัน
มันเป็นจังได
เรื่องจางน่ะจาง แต่
<laughs> เป็นที่ใด
กินบ่ลง
เออไผสิให้กินเพิ่นบ่ให้กินดอกยันเป็นนิ่ว
บ่ผัด
บ่ผัดละซีมึงบ่
สอง
ไปชอบอึกแซ่บบ่ละว่าบ่โอ้แม่นบ่
ท้องจนใหญ่ แล้วหิวน้ำ
<laughs> ร่างกันใหญ่ฮะเสียงรถไผมาอ้าผู้มื้ออื่นนี่มาทำความสะอาดทางนี้เด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
มื้ออื่นนี่บ่บ่ฟ้ามาก่อนแม่บุญก็ได้แม่บุญก็ยังสิเข้ามาอยู่เนาะมื้ออื่นนี่บางทีสิได้อั่นสั่งบล็อกมามื้ออื่นนี่อ่าสิได้สั่งบล็อกมาเนี่ยอืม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  นี่ขี้เหงื่อใบตองโอ้ยเพิ่นว่าเอาเสาลงนั่นโพดเพิ่นว่าสั่นก็ไว้พุ่นกว่าเพิ่นแม่นความเพิ่นอยู่แต่เพิ่นสิมาหามเพิ่นสิหามได้บ่บัดนี้อืมผู้เจ้าของดินเพิ่นก็มาเลยเพิ่นมาเลยขอรถนี่บ่นี่นิดหน่อย <laughs> เฮาขอซะบ่นี่ว่าสิมันมันน้อยว่าสิ
ให้เราแถมให้
เออแถมให้เฮาซะว่าสิเด้อเออโหอืมๆๆฮ่านี่อีกนับไปเด้อมื้อนี้วันที่ยังมื้อนี้
วันที่
หึ
เสาเสาเก้า
ยี่สิบเก้านับไปเด้อวันนี้วันที่สิบเอ็ด
สามสิบเหมือน วันที่สามสิบหยัง
อ้าวอ้าวอ้าว
เสาเก้า
อืมเอ้าไผสิถูกบาดนี้
มื้อวานนี้เสาแปดเอ้ย
อืม
มื้อมื้ออื่นสามสิบวันที่สามสิบเอ็ดวันอาทิตย์เด้
แม่นบ่
เขาก็บอกวันนี้วันที่สามสิบ
อืม
มื้อนี้วันศุกร์
แม่นบ่ อืมวันอาทิตย์นี่สามสิบเอ็ด
โดย
มื้อได้สวดมนต์ข้ามปีบัดนี้
วันที่ สามสิบ
เบิ่งเมื่อบ่เมื่อเล่นบ้านแม่บุญหึจักบ่ทางเมือ
เอ็ด อยากเมื่อ บ่ฮู้
โอ้ทางเมือจักบ่เซโน
ฮู้
ฮู้นี
โรงเรียนอุ่ทุมพรกะฮู้
ถามคนรถมือฮอดเซโนใส่ทางเมือบ้านโคกใหญ่ว่าสิเห็นรถเฮือนแม่บุญ
เราก็ยังบ่ฮู้ว่าเซโนอยู่ไส
<laughs> บ่เคยไปจักเทื่อบ่ล่ะโอ้บ่เคยไปจักเทื่อเออๆๆอืมอืมๆโอ้ทางเจ้าของดินเพิ่นมาเฮาก็ได้ป้าผู้คือหลายคู่หลายคนผู้ทางเบาเสียงเพิ่นพู้นน่ะอืมอืมๆๆโดยผู้ผู้ถือกระเป๋าเด้น่ะ <laughs> ผู้ถือกระเป๋าเด้ย่างมานี่ <laughs> เออโดยคอห้อยกระเป๋าเพิ่นว่า <laughs> เออน้ำนี่ม่อนใส่คักแล้วติล่ะ
โดยใส่แล้ว มื้ออื่นก็ใส่มื้ออื่นนี่ก็ยอมอีกก็ใส่ให้ใส่แรงมื้ออื่น
อืม อื มใส่อีกพอดีแล้วนี่ปลูกเพื่อนนี่กับแถวนี่ปลูกผักเลยใกล้ใกล้น้ำนี่
เขียน
ฮะเป็นจั่งใด
ห้องเช้า
อันอันนี้ปะไว้นี่เลยบ่ฮะอืมเฮ้ยผู้ทางเจ้าของดินเพิ่นสบายดีเด้อโดยมันยังเพิ่นพากันมายังซ้ำคำนี่
เอ้าไว้มาลายไฟให้นะ
โอ้แม่นแม่นอยากถามเรื่องไฟอยู่ไดอืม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 โอ้อยากถามเรื่อง
เป็นไดเนาะสร้างนี่ไปสะดวก
ฮะ เป็นจังไดใส่ไว้บ่ไอ้โยมเมื่อว่าไอ้เจาะเมื่อวานนี่
เออไว้อยู่ได้เนาะบ่
ไวๆ
มันบ่ถึงงูหินซะคันถึงงูหินแหละเขาขุดหินหมด
ฮะ ทางพุ่นน่ะเจาะได้สิบห้าเมตรบ่มีลงบ่ได้เลยก็เลยมาทางนี้บัดนี้ทางนั้นก็เสียเงินเบิดล้านสาม
เอาบ่บ่ได้บ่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 ฮอดน้ำบ่ได้เงินเหรอวะ
<laughs> มันบ่ได้เงินบัดนี้เพิ่นเฮาเลยเอาผู้ใหม่มาเจาะบัดนี้ทางเพิ่นบ่ว่างอะนะก็เลยเอาผู้ใหม่มาอืมเนาะเอ่อเพิ่นนี่เป็นสร้างไฟบ่หรือว่าแนวใดเจ้าโอ้นี่ข่อยข่อยอยากถามอยู่เรื่องไฟฟ้านี่สมมุติว่าเฮาดึงลงมาสินะ ผู้เจ้าไปทางพุ่นก็ได้มันจังแจ้งมันมันจังทางนี้มันมืดได้มันค่ำ <laughs> อืม
เจ้า
ว่า
อยากถามว่าเรื่องเฮาดึงไฟลงมานี่นะดึงดึงดึงจากลักลงมานี่
อืม
สมมติว่าเฮาเฮาเอาลงมาไว้นี่ท้านี่ซ้ำเฮาได้เฮือนแล้วเฮาจะเอาเข้าเฮือนสินะ
อืม
พอเฮาดึงลงมาแล้วเฮาเฮ็ดเฮือนสินะ
ก็บ่ได้ไว้ปานใดเด้อ
หืม
เออมันก็มันก็บ่ได้ไว้ปานใดเนาะเพราะว่าเขา
จักฮอดบ่อันน่ะเดือนหนึงได้บ่ยังเดือนหนึงเพิ่น
เฮาก็ยังเฮาก็ยังบ่ฮู้จักเพราะว่าช่วงนี้เขาสรุปท้ายปีเขาปิดช้าง้
โอ หานสิเอาไสมาเฮ็ดเฮือนซะบัดนี้ใช้ไฟเจ้าเด้บ่โซ
บ่มันมันก็
เอ้า
<coughs> ก็ได้อยู่
พูดแล้วไม่เข้าใจ
ป้าผู้สองคนพุ่นแล้วก็สิมาฮอดพี่เนาะคันมันบ่ได้ดีได้ยืมเด้อ
แม่นยืมเฮายืมมาใช้นี่ก็ได้นะ
เออ
อืมยืมยืมของเจ้ามาตั้งไว้นี่ได้
เออยืมของแกมา
เอายืมมาไว้แจนี่เอาหักก็ได้เสีย
เออมายืมไว้
นั่นแหละนั่นแหละ
ค่าเพิ่นย้ายให้
นั่นแหละ
อืม
แล้วก็เอาเอา
ก็ได้เออ
มาไต่พี่ก็ได้ให้เขาใช้ยืมมาไต่แจนี่เอา
มันก็มันก็มันก็บ่แน่เนาะบางเทื่อเฮาแล่นไวมันก็มัน
อืม
มีแต่
ก็ได้อยู่
โอ
เจ้าให้เพิ่น้ค่าย้ายสมมุติว่านะค่าเพิ่นย้ายเพิ่น
โอ้ให้หาให้เพิ่นย้ายมาเสาร์นี้
ค่าสร้าง ย้ายเออเติมมาไว้นี่ก่อนก็ได้
โอ้แล้วใส่ใส่น้ำกันบ่นี่
เออก็ใช่ก็สร้างเจ้าได้ได้ไฟเจ้า
โอ้
เออเจ้าใช้
แท้แล้วก็มาเท่าใดก็หารกัน
โอ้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  โดยโดยเพราะว่าคันเฮาเอามามันก็สิโดนเติบ
เพราะว่าเอกสารบ่นี่ง่าย
มันบ่ได้ปึ๊บปิ๊บติ
เออมันมันบ่ได้ปึ๊บปั๊บเออ
เพราะข่อยน่ะสองเดือนพุ่นเลยอยู่ประเทศคนเล่น
อืม โอ้
มันน่ะมันน่ะสิ
หากจังได้หากเพิ่นเล่นน่ะเขาเจ้านี่ไว้อยู่
โอ้โอ้ โอ้โอ้อะเท่าเท่าใดเดือนก็อย่ามีแต่ข่อยว่าอยากรู้ราคาหั้นนะเพื่อว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากมาช่วยกันผู้ละห้าละสิบเพื่อเก็บกำรวมกันสินะ
เออ <laughs> ในราคาเฮามาลงมาไว้แบบนี้มันสามล้านห้าเนาะ
โอ้คันเฮาดึงลงมาลงไว้แต่บ่ทันได้เอาเข้าเรือน
แม่น
สามล้านห้า
แม่น
โอ
เขาก็เลยตามตามดอกคนนี้
้
บัดนี้เราจึงมาคันว่าจะจากเฮ็ดเรือนแล้วมันหยังเฮามาคิดไล่ว่ามันมีสายไฟมีดอกไฟมันหยังเฮา
โอ้และ
ถ้าเป็นเออแล้วเราจึงมาคิดไล่ตามราคามันเนาะ
โอ้ถ้าว่าเฮาเฮ็ดเรือนแล้วปึ๊บแหละเอาเอาเข้าเรือนบัดนี้
เออ แม่น
แล้วเพิ่มเพิ่มบัดแล้วแต่ไฟเฮาสิเอาจักดอก
แม่นมันก็ต้องมีมูลค่าของอุปกรณ์นั่นแหละเนาะกับค่าแรงงาน
อืม อ๋อที่ว่าสามล้านห้านี่มีแต่ดึงลงมาไว้ลักอยู่นี้
แม่น
โอ
ใช่แหละ
มันจะมี
้ แต่ว่าเฮาใช้ได้เนาะใช้ได้ทุกอย่าง
เบรกเกอร์ตัวหนึ่งเอ่อมีเบรกเกอร์มีมีเบรกเกอร์มีปลั๊กเสียบให้สามารถใช้ได้
โอ้ โอ้ถ้าว่าเฮาทันได้ใช้เข้าเรือนเฮาต่อเป็นดอกไฟใส่ตูบก็ได้
แม่น ได้ได้
โอ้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 
มีอุปกรณ์มีโฟมน้ำมันหยังเอามาใช้ได้
อ๋อแต่ว่าหากสมมุติว่าบัดนี้ สมมุติเฮาเรือนแล้วปึ๊บแล้วเฮาเอาเข้ามาเรือนเด้บัดนี้ เพิ่มเท่าใดบัดนี้
มันก็ยังก็ยังบ่ฮู้เนาะ
ยังบ่รู้อีก
ยังบ่ฮู้เพราะว่าเจ้าสิใส่ดอกไฟแบบใดเออ
สมมุติไฟ ไฟสามดอกบัดสิสมมุติมันมีมีสองห้องนอนนี่ห้องละดอกบัดนี้ทางในเรือนนี่ก็ดอกหนึ่งเรือนครัวดอกหนึ่งบัดสิอะ
อืมอันนี้เราเคยเฮ็ดให้มันเขาสิไล่เป็นจุดเนาะ
โดยประมาณสี่ดอกว่าซั่นซะ
สี่ดอกก็มันสิตกอยู่ถ่ายมันก็ตามดอกไฟก็มันสี่จุดใช้เนาะสี่จุดใช้
โดยโดยสี่ห้าไปไล่เพื่อไว้ห้าซะ
บัดนี้สมมุติว่า เจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดกระดานกระดานก็เป็นหนึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดใช้เนาะ
โดย
แล้วก็ปลั๊กเสียบหนึ่งจุดใช้
อันนี้เฮาก็ถามไว้
เออเดี๋ยวเราเอาเอาก็เฮ็ดมัน จุดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ
โอ้
อ่านมาหั่นนะ
อ๋อๆๆจุดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
สำหรับค่าแรงงานเนาะบัดนี้ค่าอุปกรณ์มันก็ขึ้นกับราคาตลาดเฮายังตอบบ่ได้
โดย อื มมันยังให้คำตอบบ่ได้
เออ
อาจจะรวมรวมแบบจุดจุดมันดูจุดมันเฉพาะจุดมันร้อยห้าสิบสมมุติว่า
สี่
สี่จุดหรือห้าจุดอะ
อ้าวหาจุดมันก็คูณเอาตามนั้นแหล้วเนาะมันก็ประมาณหกเจ็ดร้อยเออ
เออ จุดละร้อยห้าสิบประมาณหกเจ็ดร้อย
แม่น
อืมแต่บ่แต่บ่เกี่ยวกับพวกกระกระดานไฟ
บ่เออ อุปกรณ์ เอออุปกรณ์เจ้าซื้อเองสมมุติว่าเนาะ
โอ
ถ้าแม่นให้เฮาซื้อเฮาก็ต้องไปเบิ่งราคาตลาด
้ สมมุติเราซื้อพันหนึ่งสิรวมทั้งอันดอกอิหยังนี่เป็นสองพันประมาณนี้เนาะ
แม่น แม่นแม่นเออ
โอ
เฮาเว้าแม่นแต่ค่าแรงงานเนาะ
้ อ๋อ บัดบัดนี้คือว่าเจ้าดึงมานี่แหละเป็นพวกอิหยังเขาเอิ้นอิหยังที่ว่ามันติดใส่เรือนหั้นเด้ และอันนี้เจ้าซื้อเองบ่สมมุติว่าเราสิเอาไฟเข้าเรือนสินะ ที่ว่าอิหยังเขาเอิ้นบักคิงบ่
บ่ตัวนั้นมันมันถ้ามัน
มันมากับอยู่แล้ว
บ่ถ้าถ้าถ้าเข้าเรือนมันก็มันก็ไปบวกกับอุปกรณ์เนาะ
โอ้มันบวกมาโลด
เออมันก็เป็นเป็นของเจ้าซื้อคือเก่าหั้นนะถ้าให้เราซื้อเราก็ไล่ราคา
อื ม อืมอืมอืม
ตามนั้น
อืมอันอันที่สามล้านห้านี่มีแต่ดึงมาฝังหลักไว้นี้
แม่น แม่นแม่น
ไว้ให้เรานั่นเนาะ
อืมทุกอย่างซะข้อยเฮ็ดให้สามารถใช้ได้มีมีปลั๊กมีหูปลั๊กเสียบให้
อ๋อ แบบกงตอกกงเตอเจ้าเอามาครบมีแต่ข่อยจ่ายเงินสามล้านห้า
เออมีหูปลั๊กเสียบให้เจ้าสามารถเสียบใช้ได้
เอ้ยสมมุติกงเตอนี่ เท่าใด
กงเตอร์มันมันห้าทับซาวเนาะ
มีหยัง มีห้า
ห้าทับซาว
ห้าทับซาว
ในราคาสามล้านห้าหั้นเราเคยเฮ็ดแถวนี้เพราะว่า
อ๋ออ๋อห้าทับซาว
มันมัน
สมสมมุติสิบเด้
อืม มันมีห้าทับซาวห้าทับหกสิบเนาะห้าทับหกสิบมันก็สิเพิ่มอีกประมาณสี่แสน
อืมห้าทับหกสิบ
มันสิได้ขนาดใหญ่ขึ้นเออแต่ว่า
โอ้ยขนาดใส่ขึ้น คือเขาเว้าว่ามีกงเตอสิบกงเตอหยังนี่เด้ซะคือเราเคยได้ยินแบบนี้
มันมันแต่ก่อนมันมีสิบทับสี่สิบเนาะบัดนี้มันมาตามขนาด
อืม
ตามประเภทของมันเพิ่นเพิ่นบ่ได้นำเข้าแล้วตัวนั้น
โอ้เลยมีแต่
ห้าทับซาวห้าทับหกสิบห้าทับร้อย้นั่นนี่นะมัน
ห้าทับสะโอ อ๋อๆที่ว่าสามล้านห้านี่คือห้าทับ
ห้าทับซาว
ห้าทับซาวแต่ก็
แม่น
ใช้ได้ดีอยู่
ใช้ได้
อ๋อ โดยโดย อ่ะคือว่ามื้อนี้ก็ <laughs> ได้
เออใช้ได้เราสามารถใช้ได้ฮอดแอร์พู้นแหละเนาะ
ฟังรายละเอียดเนาะ โดยเพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็อาจสิอยากรู้ว่าเรื่องฟืนเรื่องไฟก็แม่นเพื่อว่าเพิ่นอยากช่วยหรือว่าสมทบเข้ามาอีกเทื่อเพิ่น
อืม แม่น
เอาเข้ามาอีกแล้วข้อยก็สิบอกเจ้าเด้อ
จ้าๆ
ว่าเพิ่นว่าเออต้องการเอาไฟมาลงนี่แล้วก็สิสิแจ้งให้เจ้ารู้แต่ที่แน่ๆนี่สิให้เจ้าย้ายตัวนั้นน่ะมาให้พี่
<laughs> ก็ ก็ได้เนาะเพราะว่าเจ้าของเพิ่นอนุญาตแล้วก็มันเราสามารถเออ
โดยคัน แม่นเพิ่นอนุญาตแล้วบัดนี้เพิ่นน่ะมีแต่ให้เจ้ากินน้ำกินใน
เออยืมใช้ก่อนเออก็โอเคเนาะ
แม่นแล้วบัดนี้ค่ะอันแบบเฮาให้เจ้ากินน้ำกินในนี่หรือว่าแล้วแต่สิให้บัดนี้แม่นบ่
หือ
เออเจ้าลองเว้าเบิ่งดูถึงเทื่อมันก็สมมุติให้ข้อยเว้าบัดบ่พอเว้าน้อยบ่พอเว้าหลายบ่พอว่าซั่นซะ เนาะลองเว้าเบิ่งแหน่ <laughs>
ค่าย้ายมานี่บ่
โดย
อ้ามันก็
เจ้าคือบ่มาติดไว้พี่โลดเจ้าไปติดไว้ไปสร้างพุ่น
อ้าวเพิ่นใส่สปอตไลท์เด้เพิ่นใส่สปอตไลท์
อ๋อ
เออเพิ่นใส่สปอตไลท์สสปอตไลท์
อ๋ออ๋ออ๋อ
สามสี่แสนก็ได้ตี
สาม สามดอกเออก็ประมาณนั้นแหละ
อืมอืมอืม
สามแสนเอาค่าเพิ่นขึ้นเพิ่นเด้
เออประมาณสามแสนนั่นแหละ
โอ้ค่าเพิ่นย้ายมานี่ประมาณสาม
อ่ามันได้ขึ้นไป
เออ
แสน
ปลดอยู่พุ่นน่ะมันขึ้นมาพี่อีกอ่ะ
เออปลดขึ้นปลดลงอยู่
อ๋อแต่ว่ามาหันนี่ก็ต้องเอาสายไฟบางอย่างมาพี่อีกแล้วเนาะ
อันนี้นี่ใช้ไฟก็คอยเห็นมัน
ก็สามารถสามารถต่อใส่
ก็คอยให้ใช้หนึ่งไงวะ
โอ
เออต่อ้ใส่ได้จุดใด
ต่อตอนนะ
โอ้
จุดหนึ่งนะ
คอยไล่ไปให้
มาต่อสินี่ได้
เออ
แล้วนี่นะ
เออต่อต่ออยู่นี่ก็ได้
อืม
คอยไล่ไปให้เพิ่นแล้วแต่ละคน
เสาเสาเล็กซ้ำเนาะเจ้าก็พ่อสิ
เขาเล็กของแท้
พ่อสิเอาเสาปูนมาเนี่ยว่า
โอ้ยคันเอาได้คอยเอาแล้วมันบ่ได้
ข่อยย่านมันแล่นลงหาไฟ
มันอันนั้นเพิ่นบ่
บ่บ่เป็นหยังมันเป็นสาย
ฮะ
ให้แล้ว
โอ
หุ่มแล้ว
ระเบียบเพิ่นให้ฮอดส่ำนั้น้สุด
อืม
สายของแท้ไอ้
แล้วพอคอยเอ็ด
เล็กของแท้บ่
เฮ็ดเอกสารได้แต่ส่ำนั้น
อืม
โอ้เล็กของแท้
มันตาม
ถือว่าให้มาคอย
อืม
คอยลงทุนให้กลัวซื้ออัน ซื้อเสาปูนอีกใช้ไฟจากจักเสาเถอะ
เป็นจังไดเจ้าคือซ่อนใส่หลายสายแท้เดี๋ยวเบิ่งนี่พี่เดี๋ยวเบิ่งนี่
เอามันหลายคนด้วยซะ
มันของไผของมันเด้
เจ้าเวียนรักฮักบ่
บ่บ่บ่
ของใครของมันบ่เป็นหยัง
เออ
โอ
ก็เซ็ตซ้ำเฮ็ดได้นะข่อย
้ โอ้โอ้โอ้
ได้รับปากในชั้นข่อยเขาเองข่อยจังว่า
อื มอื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 ม
ข่อยรับปากว่าแชร์ได้แต่ละตอนตอนละ
โอ้
ตอนละเซนเด้ตอนละ
โดยโดย
เออมัน
ก็รับปากให้ก็ได้
อ่าอ่า โดย
เฮ็ดตามเฮ็ดได้แล้ว
มันแผนเพิ่นเพิ่มมาเนี่ยเราก็บ่ได้อันนั้นเนาะบ่ค่อยจะถ่าย
โดย โดยอ่ะจังใดมีแต่สิให้เจ้าย้ายอันนั่นมาเพราะว่ามื้อใดข่อยสิข่อยสิตั้งเฮือนวันที่สิบเอ็ดน่ะนะ
อันนั้นเออ โอเค
ต้องย้ายตัวนั้นมาให้ เพราะว่าไฟตัวนี้นี่คันว่าข่อยได้เงินแล้วข่อยสิบอกเจ้าเด้อ ที่ว่าตัวสิเอาลงมานี่
เอออันนี้เอาโอ้บัดนี้ย้ายมาได้ เฮาย้ายมาเนี่ยเฮาต่อเข้าหันเนาะบัดนี้
ตัวนั้น
กงเตอร์ ปลั๊กเสียบเนาะ เฮาใส่แต่ปลั๊กเสียบอยู่หั้นนะบ่ได้ใส่
อืมเออบ่ได้ก็ล้มเพิ่นพยายาม
เออมันมันสิมันสิได้มี
มันสิมีหยังแน่
มันสิมี
เจ้าต่อใส่รถแล้วแนวใดมันสิเฮ็ดได้อ๋อต้องมีกระดาน
มีกระดาน กระดานเจ้าสิใช้อยู่นี้นี่จะตก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
หายไปแล้วจากของล้มมันเติม
หรือว่าเราสิไว้เสาเหล็กก็ได้เนาะ
โดยโดย อืม
บ่ได้เอาเข้ามาพี่แล้วผมไว้เพิ่นอยู่พี่แล้ว
แต่แต่แต่จะต้องได้ซื้อมาไว้
นี่ข่อยเออเอาไม้มาฟังอยู่พี่ก็ได้
กระดานตัวนั้นขอยสิให้อันน่ะบินมาให้ดอก
เออๆ
โดย
จะไปรับน้ำเวียดนี่ครับห่านเขาเจ้านี่
เออๆแล้วก็ ถึงถึงหลักไม้หลักหยังอันนั้นเนาะมันก็
ทั้งรักทั้งกระดานทั้งใช้พื้นใช้ไฟมันได้ซื้อเพิ่มดอกไฟ
อืมนั่นแหละให้เพิ่นน่ะให้เพิ่นนั่นน่ะซะเนาะ
เหล็ก
อืม
โดย
เสียเขาเขียนบินให้
แต่ก็ อาจจะใส่ดอกไฟไว้บ่อยากให้มันหุ่งกลางคืนหรือว่าจะ
จับแจง โอนให้เขาก็ได้
หรือว่าจะสปอตไลท์ของเพิ่นยืมมาใส่
ยืมของเพิ่นแล้วมาใช้
อ๋อ
เอาไว้ก็บ่ได้มีคนใช้เด้อยู่ห่า
โอ้ยช่างสิบ่มีเนาะเพื่อนข่อยก็บ่มีช่าง
<laughs> เจ้าซื้อมาใช่ไหมเอามาบริหารแน่ อ่ะจังได้ขอบใจเด้อ
เออ
อ่าเดี๋ยวมีหยังสิโทรหาดอกเด้อ โดยนะ โดยโดยอ่ะทางเพิ่นก็มาคุยเรื่องฟืนเรื่องไฟเฮาก็ได้เนาะ อ่าคุยเบิ่งเผื่อว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าเฮ็ดเฮือนมันต้องมีไฟหลายมามานั่งอยู่พี่บัดนี้ อ่าเด้อ มามามาอ่ะ โอ้ ขี้ต้มขี้ต้มอ่ะนั่งลงอีหล่ะอืมนั่งลงนั่งเทิงผู้ อ่ะนั่งนั่งนั่งเมพี่อ่ะอืมนั่งลงคำน่ะได้จื้อทางเมื่ออยู่บ่
จื่ออยู่
อืมอ่ะโอเคบัดนี้ เอออ่ะ <laughs> ว่าตากล้องก็เป็นเซ่อๆแท้น้องใส่รับ <coughs> อ้าแต่เมื่อกี้นี่ให้ทางสร้างไฟเพิ่นมาคุยเรื่องไฟที่มาอยู่ข้างนี่มันอยากมัวได้ข้างนี่อ่ามาคุยกันเนาะเพิ่นก็ว่าไฟนี่ดึงลงมานี้นี่สามล้านห้าเพิ่นว่าเนาะเพื่อว่าเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะพี่น้องเอ้ยอ่าคือมื้อนี้อะมันค่อยค่ำแล้วเราก็สิกลับก่อนสิเอาเงินให้ทางน้องเพิ่นทางพ่อใจดีเพิ่นให้เอาเงินให้ทางน้องไว้ซื้อแนวกินแนวอยู่เด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
อืมใส่เนาะเงินบาทนี้จกทงใดก็บ่มีเงินก็ได้ซื้อเบิดล่ะแม่บุญก็อ่ะจั่งใดก็เฮาก็สิกลับแล้วสิเอาเงินให้ทางน้องเพิ่นก็สิกลับมันค่ำแล้วแม่เฒ่าฮู้อยู่บ่ว่ามาพี่มาก็แต่เว้นพี่น้องเอ้ยบ่ได้เมื่อเลยแซ่บอยู่บ่กินข้าวเปียกห่านน่ะอืมให้เงินเพิ่นสามแสนเนาะทางผู้ใหญ่หรือว่าผู้เพิ่นสิซื้อเสาเรือนนี่แหละว่าเอาเงินให้ทางน้องเมย์นี่เด้อว่าไว้ซื้อแนวกินแนวอยู่สิซื้อแนวกินไว้ตู้เย็นเด้ออ่ะนี่ล่ะโดยอ่ะผู้ขอบขอบใจไปทางพ่อเพิ่นพุ่นนะเพิ่นเอาเงินให้
โดย ใจ
โดย
อ่านกปื้อขึ้นขอบบุญขอบคุณเพิ่น
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อ
ใจดี
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อ ที่เอาเงินให้สามแสน ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืน ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง เพิ่นให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับไปหาเพิ่นให้ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
อืม
สาธุ
โดยอ่ะน้องไม้ได้ลูก
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ ทางพ่อที่
ฝากเงินมาให้
ฝากเงินมาให้น้องซื้ออยู่ซื้อกิน ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้อายุมั่นขวัญยืน เพิ่นให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ
โดยเนาะสา
สาธุ
ธุ อ่ะมื้อนี้ก็ตะเวนค่อยค่ำลงแลงเนาะทางเฮาก็มีแต่สิขอตัวอำลาพาจากไปซะก่อนก็พู้นแหละพ้อกันในมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตะเวนค่อยค่ำแล้วเมื่อบาดนี้จื้ออยู่บ่ทางเมื่อ
จื่อ
จื่อ
อืมรถมีตาอยู่เดะบัดนี้ค่อยไปค่อยมาเด้อ
โดย
อย่าขับไวเดะทันตีนหลังทันตีนหน้าแล้วพอแรงเด้เจ้า
โดย
เอ้อ เราก็บ่ไวปานใด
<laughs> อืมตีนหลังบ่ได้ทันติ
ช้า <laughs>
<laughs> ย้อนว่าแล่นจนตีนหลังไปทันตีนหน้าบ่แรงแล้วเจ้า <laughs> แน
อย่าให้
่
อย่าให้
หือ
อย่าให้หนูหัวหลาย
เออบ่ให้หนูหัวหลายเป็นจั่งใด
กิน
หนูมัน
หนูเมื่อยท้อง
ข้าวเปียก เจ็บท้อง
เอ้าอันเละเอากินกระเปียกหานี่เจ็บท้องบ่ หรือว่าเป็นจั่งใดล่ะ
เพิ่นใส่เผ็ดหลายค่ะเบิ่งนี่เพิ่นกิน
เจ้าจะกินเผ็ดหลายเด้อลูกเด้อ
เพิ่นก็กินตำแหน่
อื ม อืมๆบ่ให้กินเผ็ดหลายแล้วเฮ้ย ป๊าดเด้ออะจั่งใดก็โอ้พระเอกเฮาบ่ผู้ย่างมาแหละ
ป๊าโธ่
โอ้ เจ้าแม่นไผน่ะเจ้ารู้จักเพิ่นอยู่บ่อีหล่ะ
โดย
รู้แหละ
หิมาหิมากำลังว่าสิเมือ
น้องเมย์
อ้า
โดยโดยสบายดี
สบายดีเพิ่นเด้อลูก เอารู้จักกันอยู่บ่อันนี้
โดย
เคยไปขุดเหล็กนำกัน
เอาหิมาหิมาซั่น
ฮู้ฮู้
อยู่
เข้าไปนั่งพู้
โดย ปา
มานั่งมานั่ง
อย่าเข้ามาพี่ไอ้คนหล่อ
โดย
อ้าเจ้ารู้จักกันอยู่บ่กับเพิ่นนี่อีหล่ะ
โอ้โอ้โอ้
โดยรู้จัก เอาเอา
ฮักได้
อย่ามาเอิ้นว่ารอได้ต้มมึงจะตายเลย
<laughs> ไปได้คือว่ารู้จักกันอันนี้
เคยไปขุดเหล็กนำกัน
โอ้แต่กี้น่ะไปขุดเหล็กนำกัน
โดย
โดย
โอ้แต่พอเพิ่นลึงก็โอ้ดีแล้วมาอยู่หม้องนี้มีแต่คนรู้จักกันบาดนี้บ่พัด
แม่น
โดย
เอ้ย
ก็ ได้ยินตอนครั้งแรกว่าเออน้องเมย์น้องเมย์สิมาอยู่นี่ก็บ่ฮู้เพิ่นเนาะก็บ่ฮู้ชื่อเพิ่นว่าน้องเมย์ไสเด้ ว่าไปขุดเหล็กนำกันแต่บ่ฮู้ชื่อ
ไปไปขุดซื่อๆแต่บ่เคย
แม่น
โดย
รู้ชื่อ
แม่นแต่เพิ่นน่ะสิฮู้ชื่อทางเราเนาะแต่
อ๋
โดย
เราก็
อืม
อ
บ่เคยถามชื่อน้องเพิ่น
มีแต่เคยเว้าหยอกกัน
แม่บุญ
อ๋อมีแต่ไป
แหน่
แม่น
นำกันซื่อๆแต่บ่รู้ชื่อกัน
แม่น แม่น เอิ้นเพิ่นก็มีแต่ว่าน้องน้องแต่บ่เคยเอิ้น
โดย
อ๋อ
ชื่อจักเทื่อนะก็เลยน้องเมย์ไสวะ
อ๋อๆๆ
ผู้ที่มาจำมาจำแม่เฒ่าเพิ่นได้โอ้ว่ะ
อ๋อ
เป็นหลานของแม่นี่เองก็คิดว่าเออว่ะแต่มาจื้อน้องผู้นี้เนาะ
อ๋อ <chuckles>
เออว่าเพิ่น
อ้าว บ่จื้อเรา
บ่จื้อเพิ่นจื้อน้องผู้นี้
เคยเบรกเลขนำกันอยู่
แม่นเพิ่นเคยแบกเหล็กเนาะ
โอ้แบกเหล็กนำกัน
แบกเบกแบกเหล็กขวางกำแพงเนาะ
โอ
โดย
แม่น
้
เคยเรื่องเคยกับเพิ่น
โอ้ๆ อืม
แสดงความดีใจนำเด้อที่ได้มาอยู่พี่
โดย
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 ย
ดีใจว่าโดยมาอยู่แม่น
จั่งใดก็ได้ตามมานำกันแหล้วพัดเนาะ
โดย
ซาซาใจนี่อยากให้เจ้าอั่นเอากระต๊อบเจ้ามาปลูกอยู่พี่โลดเดี๋ยวนี้นี่ข้อยสิให้เขามาปลูกอั่นกระต๊อบอยู่ซะก่อนเพราะว่าตอนนี้กำลังให้เขาตัดเสาให้
โดย แม่นก็ จักหน่อยก็ได้มาแม่บุญเอ้ย
เนาะอยากให้
เพราะว่ายังคาเครื่องปลูกของผัง
โอ้
โดย
ต้องให้จัดการทางนั้นแล้วก่อนเนาะบ่พัดเนาะ
แม่นยังคาหมักถั่วหมักแตงหลายแนว
โอ้ โดยๆ
โดย
พู้นแหละมันเบิดรุ่นก่อนจั่งมาปลูกอยู่พี่
โดย
มันจั่งมีหลายคนมันจั่งคักมาอยู่นำกันเนาะ
โดย โดย
อืมจักหน่อยน้องหมวยเจ้านี่เพราะว่าน้ำก็ยังได้คือกันเด้จักหน่อยก็ได้เรือนคือกัน
แม่น โดย สาธุ
<chuckles> เนาะ
แล้วก็ทางเราก็มีแต่สิเร่งขุดรั้วข้างนี้เพราะว่าน้ำก็แล้วแล้ว
เออ อือๆๆ อืมโดยข้อยน่ะมีแต่รอมื้อเพิ่นมาย่อเรือนแล้วสิให้เพิ่นขุดเลยให้ทางช่างเพิ่นขุดเสาให้เลย
โดย โดย โดย
คุยกับเพิ่นแล้วข้อยน่ะ
แล้วก็สิไปถามเบิ่งไม้สังไพรเพิ่นว่าเพิ่นสิขายลำเท่าใด
โอ้ ไม้สังไพรนี่บ่พัดเอ้ยข้อยสิแนะนำเจ้าคันใช้เบิดลำนั่นบ่มั่น
ทน แม่นสิผ่า
ข้อยลองมาเบิดแล้ว
ผ่าครึ่ง
คันผ่าครึ่งนี่เวลาฝนตกเนาะน้ำมันสิไหลกาย
แม่น โดย
ข้อยลองนำนาข้อยหั้น คันว่ามันอยู่ใกล้น่ะข้อยสิให้เจ้าไปตัดเอานำนาข้อยหลาย
แม่นๆ
บ่ได้ให้ซื้อ
สิไปนำบ่ ไปแบกช่วยกัน
นาข้อยน่ะมีหลายไม้น่ะแต่อยู่ไกล
เรายังบ่จื่อฮอดเรือนเลา
หือ
สิชวนน้องเมย์ไปแบกนำ
<laughs> แบกลัดพี่บ่มาบ้านส่งพี่บ่
แม่นแบก
ละๆๆ
แม่น โดย
ลัดลัดลัด
แม่น
คันคืออยู่ใกล้นี่สิช่วยอยู่ไม้สังไพรข้อยน่ะ
อะดิ
โดย
โดย
มีหลายอยู่
ก็ขอมกขอบใจหลายแม่บุญมันอยู่ไกลเนาะ
แม่น
ก็สิมาถามเบิ่งเพิ่นทางนี้แหละว่าเพิ่นสิขายลำเท่าใด
อืม เราผ่าเอามันมันมันมั่น ข้อยลองอันที่ตัวบ่ผ่านี่
แม่น
บัดฝนตกมาแล้วน้ำเข้ารูเหล็กตะปู
มันค้าง โดยหม้องเราตอก
มันดอกบัดนี้
แม่น
บัดเราผ่ามันไหลกายบ่พัดโลดน้ำมัน
โดย
ข้อย
มันเข้าไปเดะ
อือ เดี๋ยวนี้ข้อยมีแต่ผ่า
มันก็
เดี๋ยวนี้เฮ็ดรั้วอยู่นาค่ะ
นี่ก็สิผ่าเอา
อืม
ประมาณซาวลำสิฮอดบ่
อ๋อ
น่าสิฮอดเนาะ ก็ใช้ที่เติบเนาะ
เราเราอยู่ เราเฮ็ดเพื้องเดียวเดะ
แม่นเพิ่นเพิ่นประมาณซาวเนาะแม่บุญเนาะ ก็ซื้อประมาณซาวลำก่อน
โดยโดยค่อยเฮ็ดค่อยไปบ่พัดเอ้ย
บ่รู้ว่า สิเท่าใด
แม่นค่อยเฮ็ดค่อยไป
โดย
ของแนวมันบ่แม่นของเราเนาะ เพิ่นซื้อให้ส่ำนี้ก็ถือว่า
แม่น
โอ้ย ยอมือสุดศอกแหละ
ก็ พอดีเราก็สิซื้อก่อนแหละ เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นโอนเงินมาให้สองล้าน
อืม โอ้
โดยมาทางบ่าวเตียง บ่าวเตียงมาส่งให้เมื่อคืนนี้
อ๋อ อ๋อ ๆ ดีใจนำเด้อ
แล้วเราก็เลยสิไปใช้แบบให้มันเป็นประโยชน์
โดย โดยแม่น
โดย สิ่งใดที่เพิ่นมาทางเราแล้วเราก็สิไปซื้อเองก่อน
ให้มันมีประโยชน์เนาะ
แม่น แต่สิ่งนอกจากนั้นเราก็จั่งว่ากันทีหลัง
โดย
ตัวที่เราซื้อได้เราก็ซื้อก่อนแม่บุญ
แม่น ๆๆโอ้
โดยก็เลยสิมาถามเพิ่น
โดย มื้อนี้มาพ้อกันก็มีแต่สิกลับแล้วบ่พัด
โดย
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เอ้ยพู้ตะเว็น
โดย
ยิ้ม
ฮะ เออ ยิ้ม ๆ ๆ อะ
โดย
ดีใจนำเนาะ เพราะว่าสิได้มีแต่คนรู้จักกันมาร่วมกัน
โดย
แม่น้องหมวยก็
แม่น
โดย
เริ่งการกับน้องหมวย บัดนี้เจ้าอีกบัดนี้ โอ้ แฮ่งได้มาเฮียงกันเนาะ
โดย
อะ จั่งใดก็กลับก่อน มื้อหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่อีกเนาะ อะสบายดีเด้
โด
โดย
ย
โดย
สบายด
อ
สบายด
ี
โดี ย
สบายดี
โดย โอ้
เอ้อ
อย่าหอมหลายน้ำหอมน่ะว่านะ
น้องเมย์วันนี้ อ้าว เพิ่นมาครั้งแรกเนาะ
เด้อ
ลงรถจักรไปนั่งใกล้เพิ่น เออ ไปนั่งแค่ เจ้าใช้น้ำหอมหยังคือหอมแท้วะ จับมาแล้วมาดมเสื้อเจ้าของ โอ๊ย อย่าว่าซั่นก็โย่ไป โย่ไปก็จนหงายเลยเด้อแม่บุญ
โดย โดย อะ ไปแล้วบัดนี้เนาะพ้อกันในมื้อหน้า
โดย
โดย
พู้นแหละ โดยโดยไป
โดยอ่าสบายดีเด้
ใจ
แล้ว
ฮะ
อ
โดย
จะ
อะ โอเค พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้คุยกับทางช่างเรื่องฟืนเรื่องไฟเนาะ สาวบุญก็ได้คุยกับเพิ่น คือในคลิปเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้อำลาพาจากไปซะก่อนค่ำแล้วเนาะ พ้อกันในคลิปหน้า ขอบบุญขอบคุณไปเบิดสุกุสุคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว สำบายดี